กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเสือแม่ลูกอ่อนและลูกเสืออาศัยอยู่ในถ้ำ วันหนึ่ง แม่เสือออกไปหากินในป่าจนเพลินไม่กลับมา ลูกเสือทนความหิวไม่ไหวจึงออกไปนอกถ้ำ ลูกเสือหิวมาก และในตอนนั้นบังเอิญเจอแม่วัวและลูกวัวเข้า จึงพูดขอร้องแม่วัวว่า
แม่วัว ขอนมให้ฉันกินหน่อยเถิด ฉันหิวมากๆ
โธ่ลูกเสืออดอาหารแบบนี้ได้อย่างไรกัน รีบกินให้อิ่มนะจ๊ะ
ขอบคุณ กินแล้วนะ
หลังจากลูกเสือกินนมเสร็จ แต่แม่เสือก็ยังไม่กลับมา ลูกเสือก็เลยกลับไปขอความช่วยเหลือจากแม่วัวอีกครั้ง
แม่วัว แม่ของฉันหายตัวไป จะทำยังไงดี
จริงเหรอจ๊ะ เธอยังเป็นแค่ลูกวัว อยู่กับเราจนกว่าจะหาแม่ของเจ้าเจอก็แล้วกันนะ
เป็นเพราะแม่วัวผู้ใจดี ลูกเสือและลูกวัวเติบโตมาด้วยกันและรักใคร่กันเหมือนพี่น้อง แต่แล้ววันหนึ่ง แม่วัว ลูกวัวและลูกเสือ ก็ได้พบแม่เสือโดยบังเอิญ ลูกเสือวิ่งไปหาแม่เสือและเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาให้แม่เสือฟัง
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่ไปอยู่ที่ไหนมาแม่แม่ แม่วัวให้ลูกดื่มนมและดูแลลูกเพราะป้าลูกเลยโตมาได้ขนาดนี้
เหรอจ๊ะ เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณจริงๆ ที่ช่วยดูแลลูกของฉัน ขอบคุณจ้า
แต่ถ้าว่าแม่เสือกำลังหิวโหยอยู่มาก ดังนั้นในช่วงที่ลูกเสือและลูกวัวไม่อยู่ แม่เสือไม่สามารถทนความหิวโหยได้ ก็เลยจับแม่วัวกิน ลูกเสือเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็ตกใจและโกรธมาก จึงกระโดดกัดแม่เสืออย่างแรง และพาลูกวัวหนีไปที่ไกลแสนไกล ลูกเสือและลูกวัวต่างก็ดูแลพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจนวันหนึ่งพบฤาษี ทั้งคู่ก็ได้อาศัยอยู่กับฤาษี ฤาษีก็มีจิตใจเมตตาดีชุบชีวิตลูกเสือและลูกวัวให้เป็นคน จึงตั้งชื่อลูกเสือว่าหนวิชัย และลูกวัวชื่อว่าคาวี และเมื่อทั้งคู่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ฤาษีก็ได้เรียกทั้งคู่มาคุย
พวกเจ้า ก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ควรที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองสักที จงรับพระขรรค์นี้ไปซะ จงเก็บพระขรรค์นี้ติดตัวไว้ตลอดเวลา ในพระขรรค์บรรจุหัวใจของพวกเจ้าอยู่ จงนำติดตัวไว้เสมอ
หนวิชัยและคาวีได้สัญญาว่าจะมาเจอกันอีก3 เดือนหลังจากนี้ หนวิชัยคาวีต่างก็แยกออกเดินทางกันไป วันหนึ่ง คาวีเดินทางไปถึงเมืองเมืองหนึ่ง คาวีขับไล่นกอินทรีและได้ช่วยชีวิตพระธิดาไว้ หลังจากนั้นคาวีก็ตกหลุมรักพระธิดาสุดท้าย ทั้งคู่ก็แต่งงานกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งตกหลุมรักพระธิดา และผู้ชายคนนั้นก็คิดวิธีที่จะกำจัดคาวีทิ้งจนในที่สุดผู้ชายคนนั้นก็รู้ความจริงว่าพระขรรค์ที่คาวีพกติดตัวอยู่ตลอดเวลานั้น ข้างในบรรจุหัวใจของคาวีอยู่ พอได้รู้ความจริงดังกล่าวก็ได้แอบขโมยพระขรรค์จากพระธิดาและให้แม่นมนำไปเผา ในขณะที่คาวีไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนและกำลังทุกข์ทรมานกับความตายนั้น แม่นมก็ได้พาพระธิดาไปหาผู้ชายคนนั้นอีกด้านหนึ่ง เมื่อครบกำหนด3 เดือน หนวิชัยก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่ที่นัดพบแต่กลับไม่พบคาวี คอยคาวีอยู่นาน คาวีก็ไม่ปรากฏตัว หนวิชัยก็ได้ตัดสินใจออกเดินทางไปหาคาวีอีกครั้ง และพบคาวีนอนสิ้นสติอยู่ข้างกองไฟ จึงรีบนำพระขรรค์ออกมาและช่วยคาวีจนฟื้นสติ อีกด้านหนึ่ง พระธิดาซึ่งโดนแม่นมพาไปหาผู้ชายคนนั้นได้กล่าวว่า
ฉันไม่สามารถแต่งงานกับชายชราอย่างท่านได้
จะว่าอะไรนะ งั้นคอยดูต่อไปแล้วกัน ข้าจะกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นได้ยินคำพูดของพระธิดาก็เรียกผู้คนมา
ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำให้ข้ากลับเป็นหนุ่มได้อีกครั้งหนึ่ง ข้าจะมอบสมบัติให้เป็นค่าตอบแทน
หนวิชัยและคาวีก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ผู้ชายคนนั้นอาศัยอยู่ ได้ยินข่าวดังกล่าวหนวิชัยก็ได้เข้าพบผู้ชายคนนั้น
ข้าสามารถทำให้ท่านเป็นหนุ่มได้อีกครั้งหนึ่ง จริงเหรอ แล้วข้าจะต้องทำยังไงล่ะ หากท่านเข้าไปอยู่ในห้องที่สุมไฟโดยที่ห้ามคนอื่นเข้าไปและท่องคาถา ท่านจะกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง เฮ้เฮ้พูดว่าไงนะ หากข้าตายไปเจ้าจะว่ายังไง หากท่านกลัวก็จงล้มเลิกความตั้งใจซะ หากไม่เข้าไปอยู่ในห้องที่สุมไฟและท่องคาถาก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ผู้ชายที่อยากกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งก็ได้ตัดสินใจเข้าไปอยู่ในห้องที่สุมไฟ หนวิชัยท่องคาถา หลังจากฆ่าผู้ชายคนนั้นแล้วก็ได้พาคาวีที่แอบซ่อนอยู่ออกมา พวกผู้คนทั้งหลายตกใจมากคิดว่าชายคนนั้นได้กลับกลายเป็นหนุ่มอีกครั้ง แต่พระธิดาเท่านั้นที่รู้ว่านั่นคือคาวีสามีของตน พระธิดาดีใจและแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นคนรับใช้ทั้งหลายก็คิดว่าคาวีเป็นนายของตน จึงได้ดูแลพระธิดาและคาวีเป็นอย่างดีทั้งสองก็ครองคู่กันอย่างมีความสุข